แฟนก็เมียตอนนั้น
นักวิ่งรอสัญญาณไฟนะคะ นี่ขนาดยังไม่ออกตัวนะเนี่ย
แบกรอบสนามขวาได้เลย นี่คือนิตมนาการสิ่งที่กูจะให้นอนกูจะให้กูจะให้แป้งสิ่งนี้ทำอะไรสิ่งนี้กูจะให้นอนแต่ว่ากูจะให้นอนกูให้นอนกับมา
ให้เมียวาใช่ไหมให้เมียวาใช่ไหม
ก็บนเลยนะ รถมาจากหนองเปียปูนมันพร้อมจะเจาะหมองได้ตลอดเวลา
ระวังด้วยนะคะระวังด้วยท่านผู้ชมของเรานะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็นักแข่งด้วยนะคะไม่ต้องประชิดขอบสนามมากจนเกินไปนะคะตรงโค้งเนี่ยอันตรายค่ะ
ต้องไปขึ้นมาได้ขึ้นมาได้แขนตัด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 
<laughs>
ตุยแล้วต้องบนนี้แต่มันไม่บอกเป็น
ถ้าบอกว่าไปจากสนามแข่งนี่กูลดให้10%เองอะไรเดี๋ยว เอาไปต้องไปสำหรับรอบที่3นะคะมองไม่เห็นเลยตอนนี้ผู้ชมเราเยอะมาก นับแล้วคำนวณแล้วเกือบ 10,000 คนเลยทีเดียวเยอะไปหรือเปล่า ไป จุ๊บๆด้วยเลย มาแล้วค่ะ สำหรับ นะคะรุ่นสุดท้ายที่ท่านรอคอยเดี๋ยวจะมีแน่นอน Super Open ผู้นำของเราหมายเลข4ค่ะใช่ไหม44ของหมายเลข4ใส่แดงมองมาแล้วรอบนี้ ผู้ชมระวังด้วยนะคะตรงโค้งนะคะระวังด้วย มีเอฟเฟกต์เห็นมาตึ้งโบเล่แล้วเนี่ยคุณเงา
ครับเดี๋ยว Super Open ผมจะเบรกให้แป๊บนึงนะครับฝากขึ้นสนามก่อน ลองรู้อะไรพี่กูว่าแล้วมึงจะเรียกไม่พี่
แกไม่บอกหนูจะได้ช่วยกรี๊ดด้วย อันนี้ตั้งตัวไม่ทันคุณตกใจ
สิ่งนี้จะไม่กล้าสิ่งนี้คุณจะให้นอนสิ่งนี้คุณจะให้นอน
สำหรับท่านผู้ชมของเรานะฝากถึงผู้ปกครองของน้องเสื้อฟ้าเบอร์9ด้วยนะคะน้องวิ่งผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วน้องบีนั่งดูอยู่
มึงจะบอกได้พี่ว่านี่สนามแข่งรถมันจะสนามเล่นแข่งนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะเราต้องระวังด้วย
มาออกมาด้วยเลยไม่มีออกด้วยแล้ว
รีบเลย
เข้าไปเปิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าแบบที่ว่ากูแล้วว่าป้ามือ
<laughs>
ก็ลุกไปกันมือกับความไปกัน
คนนี้เจ๊จุ๋มเหรอเนี่ยเจ๊จุ๋มเสียงดีกว่ากูอีก
โอ้ยนี่แหละเจ้าของเลยนะว่าหมู่บ้านต้องยกให้บีมัน
เอ้า
ว่าบียกให้พ้น
โยนขี้มาเราเจอ กี่รอบแล้วคะเนี่ยเหลือกี่รอบแล้ว เดี๋ยวจากรอบนี้ขออนุญาตเคลียร์สนาม10 นาทีนะคะก่อนจะเจอกับ Super Open เป็นรุ่นสุดท้ายของ วันนี้นะคะ ได้ชื่อมาที่น้องบีแล้วแต่เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเคลียร์สนามหลังจากแข่งรุ่นนี้จบค่ะ ผู้ชมตรงโค้งระวังด้วยนะคะ นี่ระดับโรงเก้งในกงเกียบนี้ด้วยนะ แกเซ็กซี่นะ
เปิดกาแก่อยู่ไปเลยขาดเห็นยาตะขาวกาแก่
รอบสุดท้ายนะคะเข้าแล้วอันดับหนึ่งเมื่อกี้เบอร์ที่เห็นเลยค่ะเจ๊ค่ะ อ๋อนี่เหรอคะเบอร์4ผู้นำของเราเป็นเบอร์4นะคะรู้สึกว่าคนขับจะชื่อไข่แดงเมื่อกี้ถ้าน้องบีจำไม่ผิด ระหว่างที่เคลียร์สนามนะคะ Super Open สุดท้ายของเราน้องบีขออนุญาต
ก้าวแล้วเจ๊จุ๋มจัดหนักคืนนี้
ประกาศรายชื่อ เจ๊จุ๋มได้อันดับเท่าไหร่คะเมื่อกี้ ว้าวติด1 ใน 3เซตด้วย
โอ้โหคืนนี้ไปกันที่โอมนะจ๊ะน้องบีรออยู่จ้า
คุ้มค่าคุ้มค่า